Comp ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็น comp ที่เล่นง่ายมากๆนะครับแล้วใช้ไต่ rank ได้ดีด้วยนะเป็น comp Ryze Ziggs นั่นเองนะครับเป็นบอร์ด fast เก้าเนาะตัว ห้า บาทมันจะมีแค่ไม่กี่ตัวครับมันใช้ value บอร์ดไม่ได้เยอะนะแล้วมันเก่งมากๆเลยครับโดยวิธีการเล่นเดี๋ยวผมจะมาลองแนะนำให้ทุกคนในคลิปนี้เนาะโอเคครับช่วงต้นเกมผมเลือกหยิบมาเป็น augment ของ Star Arbor เนาะก็จะทำให้เราซื้อตัว สอง บาทได้เป็น สอง ดาวเลย แล้วก็ตัว หนึ่ง บาทกลายเป็น สอง ดาวได้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะทำให้บอร์ดเราแข็งมากๆเนาะในช่วงต้นเกม แต่ผมไม่มีตัวแท้งเลยครับ ตัวแท้งผมค่อนข้างจะบางนะ ตอนนี้ damage สองดาวจริงครับ แต่ของแท้งไม่มีตัวแท้งดาวเดียวนี่ก็อาจจะแพ้ในช่วงต้นเกม stage สองได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดแพ้ stage สองไปก็ค่อยไป comeback ในช่วง stage สามก็ได้เนาะ โดยบอร์ดที่เราจะเล่นในช่วงต้นเกมไปจบบอร์ดเวลเก้าตรงนั้นก็คือบอร์ดยอร์เดลนะครับ เราจะเปิดยอร์เดลให้ได้เยอะที่สุด เปิดได้ แปด ได้ยิ่งดีเลยครับ แล้วค่อยไปเปลี่ยนบอร์ดตอนเวลเก้านั่นเอง อันนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วมั้งยอร์เดลน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็นั่นแหละครับ เปิดยอร์เดลให้เยอะที่สุด และยิ่งเปิด แปด ได้เร็ว มันจะทำให้เรา value ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ายอร์เดลแปด มันแจกของแจกเงินอะไรพวกนี้นะครับ ก็เปิดให้ได้เยอะที่สุดก็จะดีนะ แล้วก็เล่นยอร์เดลไปเลยครับยาวๆ โดยของที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จะมีเป็นของ สอง ชุดที่จะใส่ให้ สอง ตัวก็คือซิกกับไบรท์นั่นเองนะ ก็จะมีเป็นกุนซูโชจิน เจ จี ใส่ให้ซิกนะครับ แล้วก็จะเป็นโชจิน Void Staff เจ จี ใส่ให้ไลท์นะครับ เราต้องมีเจาะเกาะสักหนึ่งชิ้นเนาะให้อ่อไลท์ถือไปนะครับ แล้วของแท้งที่เราจะใส่ให้ก็จะเป็นของแท้งอะไรก็ได้ครับ แต่ดีที่สุด บี เอส ก็จะเป็นกากอยกับตัดฮิวครับควรจะมีส่วนอีกหนึ่งชิ้นก็อะไรก็ได้เนาะโอเคล็อบบี้นี้เป็นล็อบบี้ที่จะทำให้ augment ออกเร็วนะ ผมเลยคิดว่าผมหยิบเป็น augment เพิ่มเวลแล้วกันนะครับ Patient Study นะครับ ถ้าเกิดแพ้เราจะได้ อี พี สาม หน่วย แต่ถ้าเกิดชนะก็จะได้ สอง หน่วยเนาะ เราต้องการที่จะไปเวลเก้าอยู่แล้วครับ ยอร์เดลมันจะให้ roll ฟรีเราด้วยเนาะ ผมลืมพูดไปนะครับ เราจะเก็บ roll ฟรีตรงนั้นไว้ใช้ roll ตอนเวลเก้าอย่างเดียวเลยเนาะ แล้วก็ช่วงต้นเกมนะครับ ข้อแนะนำคือควรจะเก็บ วายเก็บเคสลิน แล้วก็เก็บมนโดไว้นะครับ สาม ตัวนี้คือต้องใช้นะ ก็พยายามเก็บเก็บไว้นะ แล้วก็ยอร์เดลควรจะปลดล็อกตัวของเคนเนนให้ได้ แต่ยังไงเล่นยอร์เดลมันก็ปลดล็อกได้อยู่แล้วเนาะสำหรับเคนเนนนะครับ ส่วนสถานการณ์บอร์ดผมตอนนี้คือชนะไปช่วงต้นแล้วก็มาแพ้ช่วงปลาย stage นะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อยากจะแพ้ยาวหรือไม่ก็ชนะยาวไปเลยแต่ทำไม่ได้เนาะ อันนี้ผมเลยคิดว่าผมเปิดเป็นยอร์เดลสี่เลยนะครับ เพราะว่าผมจะเก็บ value จากยอร์เดลและยอร์เดลสี่มันจะทำให้เราเจอตัวยอร์เดลทุก turn นะที่ขึ้นมาใน shop นะครับ มีโอกาสที่จะทำให้บอร์ดเราแข็งขึ้นเพราะว่าตัวยอร์เดลกลายเป็น สอง ดาวนะ แต่เรื่องไอเทมนี่แหละทุกคนผมได้มาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะในรอบ creep ของ stage สองนะครับ มีแค่กุนซูชิ้นเดียวเอง แต่ว่าของแท้งเนี่ยไม่มีเลยมีแค่กากอยนะครับ อาจจะยืนไม่ไหวเนาะแล้วบวกกับตัวแท้งดาวเดียวด้วยนะครับ ก็อาจจะแพ้หรือเปล่าในช่วง stage สามเกมนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเล่นแพ้ยาวเลยนะ เพราะว่าบอร์ดผมคือไม่แข็งจริงๆนะครับ แล้ว augment ที่ สาม อาจจะเป็น augment ที่ช่วยผม comeback ได้ไหม แต่จากที่ roll ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยครับ ผมน่าจะหยิบเป็น Explosive Gold ดีไหม จริงด้วยครับ เพราะว่าที่มีมาเมื่อกี้เนี้ยมันไม่มีอะไรน่าสนใจกับบอร์ดเราเลยเว้ย ผมเลยเอามาเป็นอันนี้แล้วกัน จริงๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าบอร์ดผมคือไม่มี combat เลยนะครับ บอร์ดผมตอนเนี้ยต้องการของมาช่วยสู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมเอยหรือไม่ก็ combat อะไรพวกเนี้ยอาจจะทำให้ ผม win streak ได้นะ แต่ว่าผมอาจจะเล่นแพ้ยาวเลย เพราะว่าบอร์ดผมคืออัพเวลยาวๆอ่ะ <laughs> ผมหยิบเป็น Augment Econ มาอย่างเดียวเลยครับ ก็ไม่น่าจะไหวเนาะก็อาจจะแพ้นะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าผมจะเหลือเลือดเท่าไหร่นะตอนถึงเวลเก้านะ เราจะไม่ได้แวะ roll ตอนเลเวลแปดนะ ผมจะไปเวลเก้าเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดตอนเวลแปดไปได้หรือเปล่า จุดนั้นเลยครับ จะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะสำคัญเลย ถ้าเกิดทำบอร์ดมาไม่ดีพอตอนที่เราเวลแปดอ่ะ มีโอกาสที่จะตายได้นะครับ ส่วนรอบวงนี้ผมอยากได้หมัดนะ แต่ว่าโดนตัดไปนะครับ ผมเลยไม่สามารถทำ เจ จี ให้ตัว damage ผมได้เนาะ ผมเลยหยิบมาเป็นเอ่อ belt ละกัน เอาไปทำเป็น Warmog หรือไม่ก็เป็นไอ้สปิริตวิเศษก็ได้นะ แต่รู้สึกว่าน่าจะต้องทำเป็น Warmog ไหมที่จะให้ตัวแท้งเรายืนได้ในตอนนี้ แต่ผมมีแค่ belt อันเดียวครับ ก็ต้องรอลุ้นเอ่อรอบ creep ของ stage สามนี่แหละว่าจะมี item ที่พอที่จะทำให้เราพลิกเกมได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ก็คือ frontline แล้วค่อนข้างจะบางมากๆนะครับ damage ก็ไม่ค่อยจะมีก็เลยทำให้บอร์ดผมตอนนี้น่าจะแพ้ยาวแน่เลย ผมว่าขึ้นเก้าเลือดผมน่าจะเหลือไม่ถึงประมาณ ยี่สิบ หน่วยด้วยซ้ำนะครับในตานี้นะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะพลิกเกมได้แบบไหนนะในตานี้เนาะที่ผมลุ้นจริงๆ คือผมขอเหลือเลือดประมาณ สอง ชีวิตเว้ยตอนอยู่เวลเก้าผมขอแค่นั้นเลยเพราะว่าจังหวะที่เราเปลี่ยนบอร์ดตอนเวลเก้ามีโอกาสที่เราจะแพ้ได้ ถ้าเกิดเรามี สอง ชีวิตอ่ะมันสามารถเอ่อแพ้ได้รอบนึงไงแล้วเหลืออีกหนึ่งชีวิตแล้วถ้าเกิดเรา low hit อ่ะหนึ่งชีวิตนั้นก็น่าจะเพียงพอที่จะทำให้เรา top four ได้แล้วนะครับอันนี้คือจุดสำคัญเลยโอเค ส่วนรอบ creep รอบนี้ได้ item มาก็ดีอยู่นะ ได้มาเป็นของแท้งซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วจุดที่เกมนี้ผมเล่นพลาดนะครับ มันคือตรงนี้เลย ผมเลือกที่จะทำ item ผิด เดี๋ยวมาดูว่าผมจะทำเป็น item อะไร ผมเลือกไปทำเป็นเอ่อ Warmog กับกากอยเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น จริงๆไม่ควรทำเว้ย ผมควรทำเป็นตัดฮิวมากกว่านะครับ เดี๋ยวรอดูระยะยาวได้เลยว่าสิ่งที่ผมทำผิดตรงเนี้ยมันมีผลถึงตัวตอนช่วงท้ายเกมแน่นอนครับทุกคนรอติดตามได้เลยนี่คือจุดที่ผมพลาดจริงในเกมนี้เนาะแล้วเรามาถึงจุดสำคัญของเกมนี้แล้วนะครับ ช่วง stage สี่ตอนเราเลเวลแปดนี่แหละ ผมว่าผมน่าจะแพ้ยาวๆทั้ง stage แน่เลย แล้วผมไม่รู้ว่าเลือดผมจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ยังดีที่ช่วงต้นเกมอ่ะผมพอที่จะ save เลือดมาได้บ้างนะ เลือดเหลือประมาณ เจ็ดสิบสี่นะครับ แต่ช่วง stage สี่นี่แหละ เรามีโอกาสโดนเต็มบอร์ดได้เกือบทุกบอร์ดเลยนะครับ ยังไงเราเลือดลดแบบเยอะแน่นอนแต่ละ turn อ่ะก็ต้องลุ้นว่าผมจะ roll ให้เจอตัวยอเดอร์สองดาวให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะ save เลือดให้ได้นะครับ แต่ item มันอ่า item tank ดีนะตอนนี้นะครับ แต่ item damage ผมไม่มีเลยครับ ผมมีแค่กุนซูกับล็อตอีกหนึ่งอันเนี่ย damage มันไม่พอเว้ย แล้วเข้าถึง stage สี่แล้วไม่มีของ damage แบบนี้คือหยาบแน่นอนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ความผิดผมนะ อันนี้เป็นความผิดเกมนะครับที่มันไม่ให้ของ damage ผมเนาะแต่ว่าในรอบนี้คือผมเริ่มที่จะเปลี่ยนบอร์ดแล้วนะครับทำเป็นอ่ายอเดอร์แปดที่ผมบอกไปตอนแรกเนาะเพราะว่าเราจะเก็บ value จากการเปิดยอเดอร์แปดนะครับทำให้เรารวยมากยิ่งขึ้นให้ขึ้นเก้าได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะขึ้นเก้าตอนไหน แล้วเราจะเหลือเลือดเท่าไหร่แล้วตอนถึงเลเวลเก้านะ แล้วรู้สึกว่าบอร์ดนี้นี่จะไปเล่นกับเราเป็นเพื่อนนะครับ ก็คือตั้งบอร์ดมาเหมือนกันเป๊ะ แต่ของเขาดีกว่าเราเยอะนะ เออตัวเขาน่าจะดีกว่าเราด้วยนะครับ ผมว่า <laughs> ตึงแน่นอนนะครับ ตานี้ไม่รู้ว่าจะเหลือเลือดเท่าไหร่ ตอนนี้เหลือ ห้าสิบ แล้วนะครับ จาก เจ็ดสิบสี่ เมื่อกี้ แล้วผมน่าจะขึ้น เก้า ได้ตอนประมาณรอบ creep แน่เลยว่ะ เพราะว่าถ้าเกิดผมฝืนขึ้นไปอ่ะ ผมจะไม่มีเงิน roll เว้ยทุกคน แล้วไม่มีเงิน roll คือซื้อตัวไม่ได้หยาบแน่นอน ผมเลือกที่จะ play safe ไปขึ้นตอนรอบ creep น่าจะดีกว่านะครับ แล้วเจอบอร์ดแข่งอีกแล้วไง ไอ้เชี่ยผมโดนเกือบเต็มบอร์ดอีกแล้ว แต่ยังดีที่กบเราเข้าไปล้วงนะครับฆ่าฝั่งตรงข้ามไปได้ประมาณหลายตัวอยู่ สามสี่ ตัว พอที่จะ save เลือดได้บ้างนะครับ turn เนี้ยผมน่าจะปลดล็อกเซตได้นะ เพราะว่าผมจัดบอร์ดทำให้ปลดล็อกเซตนั่นแหละ เซตเราจะเป็นตัวแบกหนึ่งตัวนะครับ ในบอร์ดของเรานะ ก็ควรที่จะปลดล็อกมาให้ได้นะครับ ส่วนในรอบนี้ผมต้องการไอ้นี่แน่นอนหมัดแน่นอน เพราะว่าผมต้องการ เจ จี นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่า ถ้าเกิดผมมี เจ จี เร็วกว่านี้ผมอาจจะเหลือเลือดเยอะกว่านี้ก็ได้นะ โอเค ซื้อมาครับเซตแล้วก็ลิงเราใช้นะครับสองตัวนี้ แล้วยอเดอร์แปดแจกของได้มาเป็น dupe ฟ้า ตอนนี้ผมมี dupe ฟ้าสองอันแล้วเนาะ ผมน่าจะเอาไป dupe เคนเน่นเลยไหม เพราะว่าเคนเน่นเราใช้นะครับ อย่างน้อยให้มันเป็นสองดาวก็อาจจะช่วยเราได้บ้างเนาะ ก็เลือกที่จะทำไปเลยนะครับ เลือดเหลือ สี่สิบ หน่วยตรงนี้กับ turn ของ stage สี่ที่เหลืออีกสอง turn ผมไม่รู้ว่าจะแพ้ทั้งสอง turn นี้เลยหรือเปล่า ถ้าเกิดผมแพ้ทั้งสอง turn นี้ผมน่าจะเหลือเลือดประมาณหลักหลักยี่สิบหน่วยน่าจะได้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าขึ้นเก้าแล้วผมจะตายก่อนหรือเปล่านะ ตอนที่ผมเล่นตอนนั้นนะครับ ใจคือแบบตุ้มๆต่อมๆแล้วว่ากูจะได้คอนเทนต์นี้หรือเปล่าวะ <laughs> และในรอบนี้เราเจอเป็นบอร์ดวอยนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ค่อยฮิตสองดาวเท่าไหร่ ก็มีลุ้นที่จะชนะได้อยู่นะ เอ่อไคสะเขายังไม่สองดาวนะครับ ใส่เป็นตีฟโกฟด้วย แต่บอร์ดวอยครับ มันยิ่งเปิดเยอะมันยิ่งเก่งอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยสู้ไม่ได้นะ ต่อให้บอร์ดเขาแบบไม่ได้แข่งขนาดนั้นอ่ะ แต่บอร์ดเราคืออ่อนกว่าไง <laughs> ยอร์เดลที่สู้ใครไม่ค่อยได้นะครับ ตอนนี้เลือดเหลือยี่สิบหกไปแล้ว ค่อนข้างจะหยาบเลย ผมเลือกไปเลยดีไหม ขึ้นเก้าเลยดีหรือเปล่า ยังไงดี ผมคิดอยู่ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ ผมขึ้นเก้า ผมผมขออย่างน้อยมันมีสองชีวิตเว้ย แล้วเลือดยี่สิบหกเนี่ย มันน่าจะมีอยู่ประมาณสองชีวิตนะครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะขึ้นไปเลยนะ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนบอร์ดเลยดีหรือเปล่า เก้าวิไม่รู้จะทันไหมนะครับ แต่เหมือนจะไม่ทันนะ ผมเลยทำได้แค่เอาเซตลงไปนะครับ แล้วก็ถอดของจากกบเอามาให้เซตแทน ก็ลุ้นนะครับว่ารอบนี้ผมจะชนะได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดผมเหลือเลือดตอนเวลเก้าแล้วยัง roll ไม่ฮิตแบบเนี้ยเหลือเลือดชีวิตเดียวอ่ะมันมีโอกาสตายเยอะมาก ผมเลยอยากจะให้เรา roll ให้ฮิตก่อนนะครับแล้วค่อยเหลือชีวิตเดียวก็ได้เนาะก็ใจตุ้มๆต่อมๆอยู่นะครับรอบนี้เจอเป็นบอร์ดจริงรีโลที่สามดาวไปแล้วไม่รู้จะสู้ได้ไหมนะครับบอร์ดนี้คือค่อนข้างจะแข็งนะไหวหรือเปล่า ตัวของเอ่อทีโมเราเนี่ยจะเอาให้ได้ไหมนะครับแต่เรายังมีเซตมาช่วยแบกได้อยู่นะ จะไหวหรือเปล่าแล้วตัวแท้งเราใกล้จะตายหมดแล้วครับแล้วจิงเขาแบบไอ้กระสุนเต็มแล้วไงแล้วเหมือนจะแพ้นะครับไฟนี้แพ้ไฟนี้เหลือโอ้โหเหลือสองตัวน่าจะลบไปโอ้เก้าหน่วยครับตอนนี้เลือดเหลือสิบเจ็ดเท่านั้นเลือดสิบเจ็ดตรงนี้ผมว่าอาจจะ ถ้าทำดีๆอาจจะสองชีวิตได้แต่ถ้าเกิดโดนเต็มบอร์ดคือ ชีวิตเดียวแน่นอน <laughs> หยาบแล้วไงทุกคนเอ้ยผมต้องเปลี่ยนบอร์ดแล้วครับใช้ความไวที่สุดที่มีในการเปลี่ยนบอร์ดนะเอาตัวลงไปครับที่เราเก็บมาตั้งแต่ต้นเกมตอนนี้เราได้ใช้แล้วเนาะโอเคแล้วก็เอาของใส่ให้ซิกครับซิกจะเป็นตัวแบกหลักของเราเลยนะคือควรจะมีของ บี เอส ให้มันนะครับสามชิ้นเลยกุนซู เจ จี โชจินนะครับต้องสามชิ้นนี้เนาะมันถึงจะเก่งที่สุดนะสำหรับซิกในบอร์ดนี้นะครับตอนนี้คือผมยังขาดโชจินให้ซิกนะโอเคก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าในรอบ creep นะครับผมจะได้หรือเปล่าแล้วตอนนี้คือรอบ creep พอดีผมเลยเลือกที่จะ roll นะครับหา Ryze หาตัวสองดาวในบอร์ดเราตอนนี้คือทุกอย่างครบหมดแล้วครับเหลือแค่ Ryze ตัวเดียวกับไอ้นี่หนึ่งตัวอ่าชื่ออะไรนะทาริกอืมใช่ครับขาดทาริกอีกหนึ่งตัวทาริกก็สำคัญอยู่นะเพราะมันจะเป็นตัวช่วยแทงได้นะครับมาครับ roll ดูขอแค่ฮิตซิกสองดาวกับลิงสองดาวผมว่าอาจจะมีภาพที่จะ comeback ได้อยู่นะเงินมีเจ็ดสิบอ่ะเฮ้ยผมว่ามันต้องฮิตหน่อยละมั้งโอเคเดี๋ยวจัดของกันนิดนึงนะครับอันนี้เหมือนผมจะลืมนะจริงๆผมต้องเอา tear ใส่ให้ซิกนะผมน่าจะลืมนะครับอันนี้ลืม ถอดก่อนครับโอเคเอา tear ใส่ให้ซิกครับแล้วก็ของที่ได้มานี่ผมทำเป็นอะไรดีวะผมก็คิดอยู่ไอ้เชื่อผมทำเป็นนี่แล้วกันติ๊บโกฟแม่งเลยแล้วกันเดี๋ยวเอาไปใส่ให้ทาริกก็ได้นะครับเผื่อมันออกเป็นของทงของแท้งอะไรเงี้ยมันก็พอช่วยได้บ้างเนาะหรืออาจจะโยกมาใส่ให้ Ryze ได้ถ้าเกิดบางตามันออกเป็นของ damage อะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้นะครับว่าติ๊บกบที่ผมหยิบมาตรงนี้มันจะช่วยผมได้หรือเปล่าแต่ของที่ได้มาตอนนี้คือเป็น Last Whisper กับไซเคิลเฟล Ryze เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะเพราะว่า Ryze เราเป็นเวทนะครับไม่รู้ว่า Ryze เราจะช่วยแบกได้ไหมแต่มีซิกที่ของ บี เอส แบบนี้ผมว่าน่าจะพอไหวแล้วเห็นไหมทุกคนซิกมันแรงมากนะเว้ย ยิ่งถ้าเกิดมันสองดาวได้คือเรา comeback ได้แน่ๆแล้วถ้าเกิดมีตัวแท้งสองดาวให้มันยืนยิงได้นี่คือ chill แน่นอนครับเนี่ยดาวเดียวมันยัง damage แปดพัน กว่าเลยอะทุกคนมันเก่งอยู่นะซิกนะครับในบอร์ดนี้เนาะ โอเครอบนี้ผมต้องฮิตซิกสองดาวหรือไม่ก็ลิงสองดาวสักทีแล้วเงินมีอยู่เยอะแยะโอเคได้เป็นซิกสองดาวไปก่อนนะครับตอนนี้สวยงามมากเหลือแค่ลิงสองดาวนะผมน่าจะต้อง roll ต่อหรือเปล่าอันนี้ผมเลือกที่จะ dupe มอนโดให้กลายเป็นสองดาวไปเลยนะครับให้มันช่วยแท้งได้บ้างนิดหน่อยเนาะเราเจอซิกตัวที่สี่แล้วเจอเป็นลิงสองดาวจริงด้วยครับสวยงามมากตอนนี้คือน่าจะพอยืนไหว comeback ได้อยู่แล้วแล้วเจอซิกไม่หยุดแบบนี้ภาพแปลกๆหรือเปล่าภาพแปลกๆหรือเปล่าซิกมาห้าตัวแล้วแต่ว่าผมน่าจะขึ้นสิบไม่ได้นะผมต้องการที่จะ roll เซต roll Ryze ให้ hit ทาริกให้ฮิตนะครับถ้าเกิดผมฝืนขึ้นไปอ่ะผมตายแน่เพราะว่าตอนนี้ผมสถานการณ์คือเป็นรองนะครับผมไม่ได้เป็นต่อคนอื่นเลยเนาะก็นั่นแหละครับผมต้องอยู่เวลเก้าแล้วก็ roll ทำให้บอร์ดผมฮิตที่สุดแล้วค่อยไปขึ้นสิบนั่นเองอะนะ แล้วสถานการณ์เหมือนเริ่มจะดูดีขึ้นมาบ้างนะครับ ตอนนี้คือสู้ได้เกือบหมดแล้วนะ ตอนนี้ซิกคือแบกจะจัด damage เป็นหมื่นแล้วครับ แล้วปลดล็อกวอลลีแบร์มาเพราะว่าลิงเราเลือดเกินอ่าสามพันแปดร้อยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้นะวอลลีแบร์ตัวนี้นะครับ จะลงได้ก็ตอนเวลสิบนั่นแหละครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่ไม่ซื้อแล้วกัน เราเจอเป็นไลท์แพ้ครับ ไลท์ขาดตัวเดียว แต่ว่าผมอยากได้เซตสองดาวด้วยนะ เซตนี้ก็สำคัญนะครับ ควรจะทำมันสองดาวให้ได้นะ แต่ผมเลือกที่จะ save เงินไว้ก่อนแล้วกัน ผมน่าจะไป roll อีกที น่าจะรอบหลัง creep นะ ถ้าเกิดไม่เจออะไรแปลกๆนะครับ ผมน่าจะ roll ตอนนั้นแหละรอบนี้คือเจอบอร์ดเดียวกันนะครับ เห็นไหมบ้านนี้เลย แต่เขายังไม่ฮิตซิกสองดาวนะ บวกกับซิกไม่มี เจ จี ด้วย อาจจะแบกไม่ไหวหรือเปล่ากับซิกตัวนั้น ของเขาเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตอนแรกคือของเข้ามาอย่างดีเลยนะครับ พอเข้าช่วงท้ายเกมคือของเหมือนจะไม่ค่อยดีนะ แล้วเหมือนจะสู้เราไม่ได้ด้วยไหมตานี้ซิกเราแบกจะจัดนะครับ จริงด้วยนะครับ สู้เราไม่ได้เนาะตานี้ซิกเรา damage เป็นหมื่นอีกแล้วเนาะ ถ้าเกิดได้เซตสองดาวมามันจะช่วยเราได้เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วยแท้งช่วยทำซีซีอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละครับ หวังว่าจะเจอ ส่วนคนที่เหลือคือบอร์ดก็ค่อนข้างจะแข็งๆทั้งนั้น แล้วเหมือนจะมีคนเวลสิบไปแล้ว แล้วได้มาเป็นหนอนสองดาวแล้วด้วยนะครับ บารอนตัวนี้จะทำให้ผมพ่ายแพ้ในตานี้หรือเปล่า แต่ผมเดาได้ว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าบารอนสองดาวของค่อนข้างจะดีแบบนี้ ผมน่าจะสู้ไม่ได้แน่ บอร์ดผมยังไม่ได้ฮิตขนาดนั้นด้วย คนนี้เขาเวลสิบไปแล้วอ่ะฮะน่าจะไม่ไหวนะครับ บารอนคือมันถึกมากนะ ถ้าเทียบเทียบกันนี่มันเหมือนจะเป็นตัวสี่บาทสามดาวได้เลยนะ บารอนเนี่ยทุกคน อืม โอเค เหมือนจะไม่ไหวจริงด้วยนะครับ โอเค แพ้ไปครับ fight นี้ซิกผม damage หมื่นหกอ่ะ ทุกคนคิดดูดิ <laughs> แต่ยังดีนะที่ผมฆ่าฝั่งตรงข้ามไปได้เยอะนะครับ เลือดผมเหลือสี่ <laughs> โอกาสบอสโฟเยอะมากๆ นี่ผมแพ้ไม่ได้แล้วนะแล้วผมต้อง roll แล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมไปเจอบอร์ดอื่นอีกคือผมมีโอกาสแพ้เว้ย อย่างน้อยเรามีไลท์สองดาวมาช่วยทำ damage บ้าง ขอให้เจอเซตสองดาวด้วยก็ดีนะ เราได้มาเป็นทาริกสองครับ กับซิกตัวที่หก ซิกตัวนี้เหมือนจะ ไม่น่าจะสามดาวได้ป่าวะ <laughs> โอเค แต่ผมย้าย Thief's Glove มาให้ไลท์ก่อนครับ รอบนี้เพราะว่าไลท์มันได้ เออ Thief's Glove มันได้มาเป็นของเวทนะ ผมเลยเอามาใส่ให้ไลท์ก่อน ไลท์ผมมีแค่ blue buff เองครับ blue buff ชิ้นนี้ไม่น่าจะมี damage เพียงพอ แล้วก็ใส่ตัวอื่นก็น่าจะไม่ได้ช่วยขนาดนั้น ผมเลยเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องถอดของออกจากไลท์นะ ไอ้ Thief's Glove ชิ้นนี้นะครับ เผื่อมันออกเป็นของแท้งอะไรอย่างนี้ ผมก็จะได้เอา blue buff แล้วก็ไปหาของอีกชิ้นหนึ่งจากรอบ creep มาใส่ให้ไลท์แทนเนาะ รอบนี้เราเจอเป็นบอร์ดจิงอีกแล้วครับ แต่ว่าจิงตัวนี้ยังมีของที่ไม่ค่อย บี เอส นะครับ มีแค่สองชิ้นขาดกุนซูหรือเปล่า แล้วซิกผมปาระเบิดใส่หัวตายไปเลยครับ จิงตัวนั้นไม่รอดนะ เหลือแค่แท้งตัวเดียวไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับ ซิกผม damage เป็นหมื่นทุกตา คือแบกจะจัดนะซิกตัวนี้ โอเค ตอนนี้ top four หรือยัง ยังนะครับ ยังไม่ top four <laughs> โอเคครับต้องมาลุ้นในรอบคลิปที่ว่าผมจะได้เป็นไอเทมที่ดีๆให้ Ryze ไหมนะครับคือผมอยากได้ เจ จี เว้ย เจ จี ให้ Ryze คือช่วยได้เยอะเลย มาลุ้นครับจะได้หรือเปล่าและไม่เจอนะครับเจอเป็นลาบาดอนแทนคือทุกคนสังเกตดูครับตอนนี้บอร์ดผมไม่มีเจาะเกาะไม่มีตัดฮิลนี่เลยครับจุดสำคัญของเกมนี้เลยไม่รู้ว่าผมจะตายหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องรอลุ้นเนาะที่ผม roll คือผมอยากได้เซตสองดาวนะครับคือถ้าเกิดเซตสองดาวมาได้มันจะช่วยเราได้เยอะมากคือบอร์ดผมต้อง roll แล้วเว้ยผมไม่สามารถเก็บเงินไว้ได้ถ้าเกิดผมเอ่อไม่คิดคือผมไปเจอคนอื่นเนี่ยผมมีโอกาสตายเยอะมากนะครับผมเลยเลือกที่จะดองกิโลไปหาเซตสองดาวให้เจอเพื่อที่จะช่วยแบกแล้วเจอจริงด้วยแต่ว่าไม่ทันนะครับเซตตัวนี้ไม่สองดาวรอบนี้เราเจอเป็นบอร์ดแอดรีโลแต่ว่าแอดของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะชนะได้ไหม fight นี้มีเป็นทินแมร์ที่ของ บี เอส เลยแต่ว่าทินแมร์มันเพิ่งโดน nerf มานะครับเราอาจจะมีลุ้นที่จะชนะ fight นี้เนาะ โอเคเซตเราไป sit up กลับมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยตายไปเลยครับเซตสองดาวเลยครับรอบหน้าคืออาจจะเก่งขึ้นสำหรับเซตเราน่าจะช่วยเราได้เยอะมากกว่านี้เนาะรอบนี้คือบอร์ดบารอนสู้บ้านนี้ไม่ไหวเว้ยตายไปเลยครับบารอนเซียนหนามที่ชนะเราได้แล้วตอนนี้ผม top four เรียบร้อยนะครับแล้ว top four ไปแล้วแบบนี้คือมีโอกาสที่จะ comeback ไปถึงที่หนึ่งที่สองหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องรอติดตามเนาะรอบนี้เราจะเจอเป็นบอร์ดไหนเอ่ยไอคนที่เล่นเหมือนกันกับเราน่าจะตายไปแล้วปะเจอเป็นบอร์ดแอดอีกแล้วครับบอร์ดแอดแบบนี้คือมันรอดมาได้เพราะว่าทินเดอร์แมร์ของ บี เอส เลยจริงๆนะทุกคน <laughs> แอดไม่มีกุนซูอ่ะไม่มีกุนซูไม่ไม่มีของตีเร็วอ่ะใส่เป็นไททันเนี่ยผมว่าที่รอดมาได้คือทินเดอร์แมร์เลยแต่เจอบ้านเรานี่คือไม่น่าจะไหวเนาะเพราะว่าบอร์ดผมฮิตหมดแล้วครับฮิตหมดทุกตัวแล้วสองดาวหมดแล้วครับตอนนี้คือน่าจะสู้ได้หมดยกเว้นบอร์ดจริงนี่แหละที่จะเป็นปัญหากับเราในช่วงท้ายนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นเพราะอะไรเนาะเราปิดไปอีกหนึ่งคนนะครับตอนนี้เหลือสามคนสุดท้ายรอบนี้เราเจอเป็นบอร์ดจริงอีกแล้วแล้วจริงตัวนี้ได้กุนซูมาจากรอบคีฟด้วยคือดวงจะดีไปไหนผมไม่ได้ของตัดฮิวไม่ได้ของเจาะเกาะไม่ได้ เจ จี ให้ไลท์เลยแต่เขาได้กุนซูของ บี เอส ให้จริงแล้วผมจะแพ้ fight นี้หรือเปล่าครับจริงคือยิงรัวๆแล้วนะครับเครื่องติดแล้วใส่กระสุนเต็ม max แล้วแต่ตอนนี้คือซิกผมปาระเบิดไปหาจริงตายไปเลยครับทำให้ผมน่าจะชนะ fight นี้หรือเปล่าเหลือแค่แท้งตัวเดียวครับกับตัว damage สองตัวยังไงเรียบร้อยครับชนะได้อยู่ซิกผม damage หมื่นสามเนาะลุ้นในรอบวงอีกทีครับว่าผมจะได้ของดีไหมแล้วตอนนี้เหลือสองคนสุดท้ายแล้วด้วยครับฝั่งตรงข้ามที่อยู่ที่สามตายไปแล้วครับน่าจะเจอบอร์ดเราแล้วมั้ง <laughs> แล้วผมเจอเป็นหมัดแต่ไม่เจอ เจ จี ไอ้เชี่ยคือเจาะเกาะก็ได้แต่เจาะเกาะผมโดนตัดอีกไอ้นี่มันรู้มากเว้ยคือผมอยากได้เจาะเกาะจะจัดเลยเว้ยตอนที่ผมเล่นตอนนั้นน่ะเพราะบอร์ดผมขาดตัดฮิวขาดเจาะเกาะแล้วแม่งตัดผมตัดตัดผมอ่ะ <laughs> คือมันเล่นเป็นนะคนนี้นะครับแม่งเล่นเป็นโอเคผมก็คิดแล้วว่าไอ้เชี่ยผมจะเอาโชจินให้ไลท์แทนดีไหมแล้วค่อยใส่นาชอยซิกอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมเป็นเอ่อเพย์ที่ตัดสินใจผิดหรือเปล่าแต่ว่าของแบบเนี้ยมันต้องทำเลยเว้ยไลท์ผมต้องมีของสามชิ้นนะเนาะแต่มันไม่มีคินี่แหละทุกคนไอ้เชี่ยแล้วไม่มีเจาะเกาะไม่มีตัดฮิวและบอร์ดที่เจอกับเราตอนนี้คือบอร์ดซอนที่โลจิงกับโลมอนโดฮิตสามดาวนะครับ เราห้าสิบห้าสิบว่ะชนะอยู่ที่จังหวะล้วนๆเลยบอร์ดบอร์ดผมกับบอร์ดเขาก็คือ สูสีอะทุกคนเดี๋ยวดูกัน fight นี้ผมจะไหวหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ fight สุดท้ายหรือเปล่า เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือ สิบหก ถ้าเกิดไม่โดนเต็มบอร์ดคือยังไงก็ไม่ตายครับเลือด สิบหกอะแล้วบอร์ดเขาคือฆ่าผมได้เยอะอยู่แล้วเว้ย น่าจะไม่โดนเต็มบอร์ดแน่นอน แล้วจริงคือยิงรัวแล้วครับ ตอนนี้ใส่กระสุนเต็ม max แล้ว ผมขอแค่ซิกปา skill โดนจิงทุกอย่างจบได้ไหมซิกตัวนี้ขอร้องปา skill ใส่จิงหน่อย โอเคได้อยู่ครับ Ryze เราชิงไปโดนแล้วโอ้โหเกือบตาย <laughs> มนโดตัวนั้นมันเกือบตี Ryze ผมแล้วถ้าเกิดจังหวะนิดเดียวมนโดหันดาบมาตี Ryze ผมทันคือผมตายไปแล้วเว้ย ชื่อยังดีที่ skill Ryze แม่งชิ่นมันชิ่งโดนจิงแล้วก็เอ่อมนโดตัวนั้นไม่ได้ตี Ryze ผมนะครับ ก็เลยรอด fight นี้มาได้นะ แสดงว่าเราใส่โชจินให้ Ryze ตรงนี้คือมีผลแล้วครับ diff แน่นอน แล้วรอบนี้คือน่าจะเป็น fight สุดท้ายแล้วผมเลยตัดสินใจขึ้นเวลสิบแล้วก็หาตัวห้าบาทมาลงนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะเอาตัวอะไรลงตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นพิดเดิลดีไหมแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับผมเจอเป็นวอลลีแบร์เนาะผมคิดว่าผมเอาวอลลีแบร์ลงดีหรือเปล่าเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ติดวิเซอร์ครับอาจจะช่วยรับตีนให้ผมได้บ้างนิดหน่อยเราย้ายทันอยู่นะครับโอเค แล้ว fight นี้เป็น fight สุดท้ายแล้วครับมาดูกันว่าบอร์ดผมกับบอร์ดเขาใครจะเป็นคนที่อยู่รอดในตานี้นะคือผม comeback มาจะจัดแล้วเว้ยตาเนี้ยจากต้นเกมอะมาได้ถึงจุดนี้คือ <laughs> ดีแค่ไหนแล้ว แล้วรอบนี้คือของที่มีให้เซตมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่มีของ damage นะมีแค่เจาะเกาะโอเคยังรอบนี้เรายังได้เจาะเกาะจากเซตแต่ว่าเซตเราตายไปแล้วครับไม่ได้ใช้ skill เลยแล้วฝั่งตรงข้ามเข้ามาถึงแผงหลังผมแล้วแล้วซิกผมโดนยิงตายไหมจริงด้วยครับซิกผมไม่ได้ปา skill โดนจริงเลยเว้ยทำให้รอบนี้ผมแพ้ไปนะครับถ้าเกิดซิกมันปา skill ใส่จริงสักทีหนึ่งคือผมชนะไปแล้วเว้ยแต่ว่านั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกว่ามันอยู่ที่จังหวะล้วนๆเลยผมน่าจะขยับเอ่อซิกออกมาทางซ้ายนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าจังหวะนั้นคือผมไปโลหาตัวยังไงแล้วก็ไปคิดเรื่องเอาตัวอะไรลงดีจริงๆถ้าเกิดผมเอาเวลาไปจัดบอร์ดอะอาจจะชนะ fight นี้ก็ได้นะแล้วสิ่งที่สำคัญที่ผมบอกไปตอนแรกเลยว่าผมไม่มีตัดฮิวเลยแหละผมไปทำของผิดว่าจริงๆผมควรจะทำ Sunfire ใส่ให้ลิงเว้ยอันนี้คือสำคัญเลยฝั่งตรงข้ามมันเป็นอ่ามอนโดอ่ะมันถึกอยู่แล้วผมต้องมีตัดฮิวให้มันนะครับนั่นแหละครับอันนี้คือจุดผิดพลาดที่ทำให้ผมน่าจะไม่ได้แชมป์ในตานี้ไปเนาะก็ยังดีที่มันเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับว่าสำคัญจริงๆนะตัดฮิวเจาะเกาะอะไรพวกนี้นะครับควรจะมีแล้วก็ของ บี เอส ควรจะมีให้ซิกเนาะแล้วก็ Ryze ก็ถ้าเกิดมีของให้มันเป็น บี เอส ก็จะดีที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับแล้วก็เซตถ้าเกิดมีของเป็นพวก fighter ใส่ให้มันก็ได้นะไม่ว่าจะเป็น เอช โอ เจ เจ จี อะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดเหลือสามารถใส่ให้เซตได้แต่ว่าบอร์ดที่มันจะใช้ล็อตกับใช้หมัดเยอะนิดหนึ่งนะครับก็พยายามหยิบ augment item เออเรื่อง augment ก็มีส่วนครับเพราะว่า augment ผมมันไม่มี augment combat เลยฝั่งตรงข้ามน่าจะมีทำให้ผมไม่สามารถชนะได้นั่นเองเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ เกมที่ผมพ่ายแพ้ไปในตานี้ แต่ก็ถือว่ามาได้ไกลมากแล้ว <laughs> จากสถานการณ์ในช่วงต้นเกมเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะ ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วถ้าเกิดใครดูมาถึงตรงนี้ก็เช่นเคยครับ ถ้าเกิดใครมีคอนเทนต์ก็สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจผมได้เลย ลิงก์จะอยู่ที่ใต้ description นะครับ ส่งมาได้ตลอดเลยเนาะถ้าเกิดผมถูกใจผมก็อาจจะเอามาทำคลิปนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ